ก็ประมาณว่าตอนนั้นเจ้าแม่ผู้ใหม่เขาก็
อะไรนะฉันชอบข้างหลังนายอะไรนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาขอโทษครับขอโทษครับ
ฉันเข้าข้างนะ
สวัสดีครับเราไม่รู้จักกันเลยครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ก็หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่ามีมีการจิกหมอนกัน
โอ้ตั้งแต่เล่มสี่นี้สารพัดสิ่งที่โยนออกมาเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามหืมโคตรแมนผจญภัยเจอผี
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่า
โหมีนกยักษ์มีลิงหน้าคนมีแต่ละอย่าง
เล่มสี่ช็อตเดียวเท่านั้นเลยครับโทนเปลี่ยน
เล่มสี่ อีกอย่างฉันอยู่ข้างใน คนเปลี่ยนไอ้คนที่อ่านมาสามเล่มแรกพวกเราหมีเลยแบบเฮ้ยกูอ่านอะไรอยู่วะ
ผมยังไม่ผมยังไม่รู้สึกตัวด้วยตอนแรกก็
อ่านเลย
อะไรเหรอ
แบบอ๋อเออเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
อ๋อเออเออมันอยู่เออมันอยู่ข้างกันนะมันเพื่อนกันนี่
บอกเฮ้ยก็ใช่ไงเฮ้ยมันมันมากับมาสามนะ
เออ เฮ้ยวันนี้เราอย่าโดนตัวกันโอเคปะ
เฮ้ยอยาก วันนี้โม
โมเมนต์อีกแล้วครับท่าน
พอแล้วนะครับโมเมนต์นี้
โอเคนั่นคือกลุ่มสามฉะนั้นเราจะมีหลักๆมีอยู่สามกลุ่มนะแต่ว่าสามกลุ่มนี้ก็จะมีเราจะเรียกว่าอะไรอ่ะมีที่
มีลิงเกจกัน
ก็คือก็จะเรียกว่าก็คือมีคนที่แบบว่าเรียนอยู่ทั้งสามทั้งสามที่นะครับแล้วก็บางคนก็คือจะไม่รู้จักกันแต่ว่า Twitter ไม่มีใครเล่นเลยนอกจากผมนะครับในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นพวกคุณก็จะเจอแต่อนุเจอแต่อนุรักษ์เบียร์นะครับ นานๆก็จะเข้าไปคุณมีอะไรที่ใครโพสเกี่ยวกับคุณเบียร์ผมก็อาจจะโผล่หน้าเข้าไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เฉลยจะจะเฉลยให้ดูว่าผมรู้ได้ยังไง อยู่ๆก็มาทีเงี้ยแล้วผมก็จะไปเห็นทุกคนก็จะแบบเฮ้ยมาได้ไงอ่ะอย่างเงี้ยไม่ได้พูดถึงนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังผมไปเจอได้ยังไง
คุณเบียร์เขามี spy เยอะครับ
แล้ว
อ่ะต่อหลังจากเกมของตะหมี่แล้วเราก็จะมีสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันก็คือว่า
มีซีรีส์ มี talk
อัปเดตภาคสองเล่าประวัติเก้าสกุล
ก็มี talk
ครับผม
ก็มี talk ครับผม
นะครับ
ก็อันนี้ก็
เป็นท้องของคุณเบียร์กับพี่ต่อ
อย่าลืมว่าพี่ต่อที่ภาคสองเราก็ไปเคลมไปเคลมหนังสือแกได้
เหมือนผิดนะเนี่ย ใส่เสื้อชมพูอีกคนนึงใส่เสื้อดำ
อ่าครับใครใครใครโดนบ้างภาคสองเล่มหนึ่งนะครับไปเคลมหนังสือพี่พี่ยกมือหน่อยพี่
อืม แบบว่าแบบว่าแบบว่าเอาปกไปโชว์ที่บูธเลยนี่ไง ปอปอโพสภาคสองมา
เป็นเรื่องกันเลยนะครับเอพิวฟูวันเดียว
มีมีโลโก้ด้วยนะ
ต้องมีโลโก้ด้วยนะ
เออ
มีโลโก้บอกก่อน
ดีนะที่แบบ
ที่บูธเครียดเลยอ่ะ
พวกที่มาครั้งก่อนน่าจะรอดกันแล้วมั้ง
ยังไม่มาค่ะ ยังไม่มี
ใช่ไหม
ผมผมไม่รู้เรื่องผมก็เป็นผู้เสียหาย
โอ้โห
ผมได้ข่าวพี่คนเปิดเลยนะเนี่ย
นี่ตัวดีเลย
อ่ะแล้วต่อไปก็ท้องเรื่องท้องผมบอกเขาไปเลยก็คือว่าครึ่งปีที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
อ่า
นะครับก็มีสรุปสรุปเมื่อคืนมานะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันมีไฮไลท์นิดหน่อยอ่ะ
อ่าครับแล้วช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงวิชาการนะครับใครเป็น
ครับ
คิว แอนเอ
อืม
ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงตอนนี้
อ๋อ
อันนี้เข่า
วันนี้
ฝั่งวิชาการของเราเตรียมข้อมูลมาแน่นมากขอ
ด้วงหลบไป ครับ
แน่นมากครับ
ดูปึ้งกระดาษเมื่อกี้หน่อยพี่
ใช่ยุคนั้นเกิดในยุคไหนเกิดอะไรขึ้นอะไรมีอะไรหลังประตูสำริดนอกจากเกี่ยวเกอผมยาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไหนนะ อ่านั่งนับน้ำบ้างอะไรบ้าง
มันจะ ราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงนะครับหรือว่าเก้าสกุลเป็นใครในยุคไหนยุคสงครามสงคราม
ใช่ครับ
แล้วก็
ไม่มีใครสนใจเหรอ
อ่ะอ่ะ
สนใจแค่จะออกจากมาจากประตูเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
แจ้งอะไร แล้วก็ต่อด้วย
แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงเอ่อเรื่องส่วนตัวของคุณเบียร์
อ๋อตอนนั้นตอนจบจบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเคครับมีของผมก็ขอเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีมีอัปเดตโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ
ได้ครับ ครับซึ่งทุกคนอ้าวหน้าใหม่เชิญครับเชิญครับด้านหน้าเลยครับ
อ๋อเมื่อกี้ก็ทุกคนแนะนำตัวหมดแล้วนะครับ
เชิญมาแนะนำตัวด้านหน้าเลยครับ
เชิญเลยครับแนะนำตัวหน้าไมค์เลยครับ
น้ำใหม่ครับ
เอาจริงๆคุณ
ชิงครับชิง
คุณเชื่อไหมครับ
คุณใหม่
อ๋อเขามีเขามีพักเขามีพรรคพวกเขาไม่เขาไม่หลงกลเรา
อ๋อ
โอเคโอเค
ลงลงทะเบียนได้นะครับลงทะเบียนแล้วก็
ลงลงทะเบียนก่อนครับแล้วก็เดินมาแนะนำตัวครับ
ของครับผม พวกเราเป็นโต๊ะลงทะเบียนที่น่ากลัวมากนะครับต้องมาลงทะเบียนหน้าเวที มีที่ไหนบ้างวันนี้อ่ะ
แล้วก็มีผู้ชายสามสี่คนยืนล้อม
เฮ้ยเดี๋ยวขอนับผู้ชายในนี้เหรอ
เอาใครเป็นผู้ชายยกมือครับ
เฮ้ยอย่ายกอย่ายกคนนั้นยกใหญ่เลย
ผมกล่าวไว้แล้วว่าเราจะมีผู้ชายไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นดิ
นี่มัน
สิบสิบคนดีกว่าไหมพี่ไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์
พวกคุณมาได้ยังไงพวกคุณผู้ชายหรือเปล่า ผู้ชายเนาะอ่ะแล้วก็สายสายไม่พูดถึงสายทวิตเตอร์นะจะมีอีกสายหนึ่งคือสาย Facebook ก็คือโดยเฉพาะกับกลุ่มเราเราจะมีโจทย์สำคัญคนหนึ่งครับคุณทัชชัย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฉลยเขาคุณทัชชัยมีอะไรมีทำไมถึงต้องเป็นโจทย์เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ผมจะมีมาให้สายทวิตเตอร์ได้ดูด้วย
อ้าว อันนี้เพิ่งมาหรือเปล่าครับหน้าประตู
ขอให้ แต่ขอให้เตรียมใจไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นอะไรที่แบบเชื่อเถอะดูจบคุณอยากจะฆ่าเขาแน่นอน
เพิ่งมาใช่ไหมครับ เอ่อเพิ่งเพิ่งมารบกวนเดินมาแนะนำตัวด้านหน้าด้วยครับ เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญลงทะเบียนลงทะเบียน น้องก็ตกใจแล้ว
ไม่มีใครหลงผมเลยเว้ย
อ๋อตอนหนักสนุก
ฮะ
ฮะ
พี่อาลี ใส่แล้วจะเดินชนกันไหมครับ
คือ
โอเอเออว่า
กลัวเลย
แต่ว่า
ใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะ
เพลงที่สุดในโลก เฮ้ยนี่หันไปพยักหน้าตกลงมาด้วยอ่ะ
เอาจริง
แล้วพวกคุณเอาผมไปไว้ไหนเนี่ย
เอาจริงเหรอวะ
เดี๋ยวแว่นผ่านะ
เร็ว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 
เพลงเสียแม็กเพลงเสียแม็ก
ฮะ
เสียจือหมี ไม่ใช่เลยนะเสี่ยหยู เสี่ยหยูหมีเสี่ยหมีฮัว มุกเสียตั้งชื่อทำไม
ไปที่ไหนดีครับเนี่ย ผมว่าเรา
ทำไมใครปิดไฟวะ
เออใครใครมีกระบอกตังค์ไหมบอก
เออนั่นดิ
ความจริงวันนี้นะครับ คุณหมีแม็กนะครับแนะนำตัวกันเลยใช่ไหมชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออผมหมีเทสครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ
ผมมีแม็กครับ Optimus Prime ครับ
โอ้โหใครไปเชื่อ พวกคุณจะต้องมีมุกสลับกันขนาดนี้เนี่ยความจริงเขามีคอร์สมาหนึ่งอย่างนะครับแต่ว่าคอร์สอะไรเดี๋ยวต้องต้องประกอบกับชื่อนะครับเห็นอย่างนี้มีคอร์สอยู่นะครับ
อ่า
เป็นคอร์สที่เป็นคอร์สที่เนิร์ดมากผมบอกเลยแต่เดี๋ยวก่อนอ่ะตอนนี้เริ่มเลยเดี๋ยวเนาะ
ใช่ คอสเป็น Optimus Prime มาวันนี้ครับ
เอาแค่นั้นเลย
อ่ะมา เรามาเริ่ม